มหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสประจำปี 2568 กลับมาสร้างสีสันและความคึกคักอีกครั้ง ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชน จากโรงเรียนตาดีกาในพื้นที่ ได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านกีฬา และวิชาการอย่างเต็มที่ รวมถึงเป็นเวทีที่สำคัญในการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพของเยาวชน โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนตาดีกาที่จะมาช่วยเติมเต็ม และต่อยอดทักษะที่หลากหลายให้กับเด็กๆ เด็กๆ และเยาวชนจากศูนย์ตาดีกาทั้ง 13 อำเภอ ต่างพร้อมใจกันมาร่วมแสดงพลังแห่งความสามัคคี ผ่านขบวนพาเหรดทางวัฒนธรรมสู่ตระการตา นำเสนออัตลักษณ์ประจำถิ่นของแต่ละอำเภอได้อย่างโดดเด่น สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชม โดยทุกคนต่างร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวท้องถิ่นด้วยความภาคภูมิใจ ทั้งการแต่งกายด้วยชุดประจำถิ่น การชูเมนูอาหารพื้นบ้าน การจำลองสถานที่ท่องเที่ยวของแต่ละอำเภอ และการละเล่นพื้นบ้าน รวมถึงศิลปะประเพณีที่สื่อถึงรากเหง้า และวิถีชีวิตของชาวมลายู องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของตาดีกา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการส่งเสริมการศึกษาด้านศาสนา และวัฒนธรรมให้แก่เด็กๆในพื้นที่ สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชน เพื่อให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดี จึงได้จัดให้มีโครงการมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นเวทีที่สำคัญในการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงามของจังหวัดนราธิวาสให้คงอยู่คู่ชุมชน
การจัดการวันนี้ตาดีกานี่เป็นหลักของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ตาดีกานี่เริ่มวิชาบังคับของศาสนาอิสลาม วันนี้ก็จัดกิจกรรมของตาดีกา 13 อำเภอมันมีเดินพาเหรดมีอะไรเดินขบวนอะไรเนี่ยก็ให้มีเด็กๆมีความสุข 13 อำเภอมาเจอกันที่นี่ เด็กนี่ถ้ามันเจอกันแล้วเขาก็หลายๆอำเภอหลายๆตำบลหลายๆนั้นพื้นที่นั้นเขามีความสุขก็วันนี้ก็ พี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสมากันมาเที่ยวมาอะไรมาดูกันแข่งขันพ่อพ่อแม่แม่มาดู ตาดีกาวันนี้เขามีความสุขก็การแข่งขันมีทุกปี จัดตามโซนไปว่าปีนี้เป็นจังหวัดสตูลที่จะจัดฝากน้องๆเลยก็ขอให้สนใจการเรียนเนี่ยก็ฝากไว้ผ่านมาเล่นกีฬาเรื่องการศึกก็จะให้ไปเอง
มหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสเป็นเวทีแห่งความสุขของเด็กและเยาวชน ได้แสดงออกถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่สร้างความประทับใจ เป็นมิติใหม่ของการเรียนรู้ที่จับต้องได้ทำให้เยาวชนได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และเป็นแรงผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามเหล่านี้ ให้คงอยู่คู่จังหวัดนราธิวาสสืบไป